รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการแสงแห่งปณิธานค่ะ วันนี้นะคะนิวจะพาคุณผู้ชมค่ะ ไปรู้จักในเรื่องของการทำเกษตร ที่เรียกว่าโคกหนองนาโมเดล โคกหนองนาโมเดลนะคะ วันนี้ได้มีการนำมาผสมผสานกับการทำเกษตร จนเกิดผลที่เป็นรูปธรรม มีกินมีใช้และมีความสุข กับการน้อมนำแนวทางพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่เก้าและรัชกาลที่สิบ นำมาใช้ในพื้นที่เกษตร ไม่ว่าจะเป็นการทำนาทำสวนทำไร่ มีกินมีอยู่กับโคกหนองนาโมเดล มีกินมีสุข ในรายการแสงแห่งปณิธานในวันนี้ค่ะ
การทำการเกษตรอินทรีย์ไม่เพียงแต่จะสร้างความชุ่มชื่นให้เกิดขึ้นแก่สภาพแวดล้อมเพียงเท่านั้น แต่ยังสามารถคืนความสมบูรณ์ให้เกิดขึ้นแก่ผืนดิน แหล่งน้ำได้อีกด้วย และที่สำคัญคือการสร้างความสุขกายสบายใจให้เกิดขึ้นแก่เกษตรกร โสรวีธาดาหรือพี่ต่าย เจ้าของสวนธาดา เกษตรกรที่ขอเดินตามความฝัน เพื่อกลับมาพลิกฟื้นที่ดินแปลงมรดกให้กลับมาอุดมสมบูรณ์อีกครั้ง พี่ต่ายบอกว่าเดิมทีทำอาชีพประจำ แต่เลือกที่จะเดินฝ่าแรงเสียดทาน มุ่งหน้าสู่การเป็นเกษตรกรเต็มตัว ละทิ้งอาชีพครูอัตราจ้าง เพื่อสร้างพื้นที่เกษตรอินทรีย์ที่ตอบโจทย์ของชีวิต
อยากให้พี่ต่ายได้เล่าให้ฟังนิดนึงค่ะว่าก่อนที่พี่ต่ายเนี่ยจะกลายมาเป็นเกษตรกรแบบเต็มตัว ได้มีการนำโคกหนองนามาใช้เศรษฐกิจพอเพียงมาใช้นะเดิมทีพี่ต่ายทำอาชีพอะไรมาก่อนนะ
อ่า ล่าสุดเลยนะคะ ตรงนี้ก็คือว่าเป็นครูอัตราจ้างค่ะ เป็นครูอัตราจ้างแล้ว ทีนี้ก็คือว่ามันรายได้ของเรามันกับรายจ่าย มันไม่ มันไม่ตอบโจทย์กันนะคะ
ค่ะ
รายจ่ายมันค่อนข้างที่จะเยอะ ชักหน้าไม่ถึงหลัง พูดอย่างนี้เนาะ เราก็เลยต้องออกมาทั้งทั้งใจเราเนี่ยมีใจรักในการทำเกษตรตั้งแต่เดิมพื้นฐานของเราอยู่แล้วอะเราก็เลยคิดว่าเราอยากจะมาทำเกษตร ในช่วงที่เป็นครูอยู่เราก็สนใจเราก็ศึกษาอยู่เหมือนกันในการทำเกษตรทฤษฎีใหม่
ค่ะ
นะคะ ตรงนี้แล้วทีนี้พอเราได้เล็งเห็นแล้วว่ามันเป็นจุดเดียวที่จะทำให้เราอยู่รอดได้นะคะ มันอาจจะไม่ได้มีรายได้เยอะอะไรมากมายอ่ะแต่เราอยู่รอดได้นะคะ ในขณะที่เราเป็นครูเนี่ยเราอะไรก็ต้องซื้อเขาทุกอย่างนะคะแม้กระทั่งพริกถุงละห้าบาทสิบบาทเราก็ต้องซื้อเขามะนาวอย่างเงี้ยลูกเดียวเราก็ยังต้องซื้อเขาเลย
ค่ะ
แต่พอเรามาทำตรงนี้ เราไม่ต้องซื้อเขาข้าวเราก็ไม่ข้าวเราก็มีกินไม่ต้องซื้อเขานะคะ ทุกอย่างนะคะ เรามีอยู่มีกินในสวนของเรา เราก็เลยว่าอารายได้ตรงนี้น้อยนิดแต่เราก็ภูมิใจไม่จำเป็นต้องมียศมีเกียรติมีศักดิ์ศรีอะไรมากมายหรอกนะเป็นชาวนาตรงนี้เราก็ภูมิใจของเราแล้วค่ะ
ค่ะ ในชีวิตคนเมืองอะนะคะ แน่นอนอะเขาอาจจะยังไม่เคยได้สัมผัสในเรื่องของการทำเกษตรหรอกนะคะ อยากให้พี่ต่ายได้สะท้อนให้เห็นสักนิดนึงค่ะว่าการที่เราน้อมนำแนวทางของเอ่อพระมหากษัตริย์ทั้งรัชกาลที่เก้ารัชกาลที่สิบมาใช้เนี่ยค่ะอยากให้สะท้อนให้เห็นหน่อยนะว่าสำหรับคนที่เป็นคนเมืองที่เขาอาจจะยังไม่เคยสัมผัสในเรื่องของการเกษตรเนี่ยสิ่งที่เอ่อถ้าเกิดว่าเราอยากจะเล่าเรื่องไม่ว่าจะเป็นโคกหนองนาก็ดีหรือว่าจะเป็นในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงให้คนที่เป็นอยู่ในสังคมเมืองได้เข้าใจเนี่ยค่ะพี่ต่ายจะเล่าให้เขาฟังได้ยังไงบ้าง
คือเริ่มต้นเลยนะคะ คนเมืองอ่ะบางทีเนี่ยเขาคิดว่าการมาทำเกษตรพอเพียงเกษตรทฤษฎีใหม่โคกหนองนาโมเดลก็ตาม เขาคิดว่าจะต้องมาเป็นชาวไร่ชาวนาอย่างเดียว จริงๆแล้วเนี่ยการที่เราอยู่ในเมืองเราก็ทำได้นะคะ โดยการที่ปลูกผักไว้กินเองนะคะ ไม่ต้องซื้อเขาทุกอย่าง ตรงนั้นเราก็ทำได้นะคะ แล้วสิ่งที่จะแนะนำให้คนเมืองได้รู้จากอย่างหนึ่งก็คือว่าคนเมืองบางคนเนี่ยเขามีที่แต่เขายังไม่กล้าที่จะทำนะคะ ตรงนี้ก็อยากจะบอกได้เลยว่าไม่ต้องกลัวหรอกค่ะทำเกษตรเราทำแบ่งเวลาเอาไว้แค่ว่าเรามีเวลาแค่นิดเดียวเราก็ทำได้แล้ว ไม่จำเป็นต้องลงมาคลุกคลีกับเขาทั้งวันนะคะ เกษตรเป็นอาชีพที่แบบว่าทำง่ายๆ ถ้าเราคิดให้มันยากมันก็จะยาก ถ้าเราคิดให้มันง่ายมันก็จะง่ายค่ะ ตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเอ่อเรื่องโคกหนองนาโมเดล เรื่องเกษตรทฤษฎีใหม่นะคะ เกษตรพอเพียงเนี่ยเราทำได้ค่ะ ไม่ยากอย่างที่คิดนะคะสำหรับคนเมืองบางคนนี่ก็ ในกรณีที่แบบว่าเออเขาคิดว่าโคกหนองนาโมเดลบางคนก็อาจจะต้องมาขุดสระ
อืมบางคนบอกว่าต้องมีที่นาต้องเป็นชาวนามาก่อนถึงจะทำได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ไหมคะ อ่า ที่จริงแล้วไม่ต้องถึงขนาดนั้นหรอกค่ะนะคะ โคกหนองนาโมเดลเนี่ยในกรณีที่สำหรับ จริงอยู่คนที่ต้องมีที่นะคะที่แค่หนึ่งไร่คุณก็ทำได้นะคะโคกหนองนาโมเดลน่ะนะคะโคกหนองนาโมเดลในเมืองก็มีนะคะ ทำแค่พื้นที่ ที่เราจำกัดอยู่ตรงนั้นแค่หนึ่งไร่ลองทำดูก่อน ลองทำดูก่อนว่าเราทำได้แล้วเราถึงค่อยทำเพิ่มทำในพื้นที่เล็กๆอย่าเพิ่งไปทำใหญ่นะคะตรงนั้นแล้วเราจะรู้ว่าเกษตรมันไม่ได้ยากนะคะบางคนคิดว่าเออ มันต้องมีที่เยอะๆมันต้องเป็นลูกชาวนา
อืม
บางคนไม่เคยเป็นลูกชาวนามาเลยแต่เขาก็ปลูกผักกินได้ เขาก็ยังมาหัดดำนานะคะดำนาไม่จำเป็นต้องมีทุ่งนาหรอกค่ะเป็นบ่อปูนก็ได้บ่อปลอกเล็กๆอ่าสำหรับคนที่มีที่น้อยๆ เราก็ เอานามาดำในบ่อปูนได้ไม่จำเป็นว่าต้องมีที่นาไม่จำเป็นว่าต้องมีที่เยอะๆ
ค่ะ
สามารถทำได้ค่ะมันอยู่ที่ว่าใจเราน่ะรักไหมเราใฝ่ที่จะศึกษาไหมเราจะทำจริงหรือเปล่าไม่ใช่ฟังเขามาแล้วว่ามันยากว่ามันยากการที่เราฟังเขาอ่ะ แล้วบางทีอ่ะบางคนอ่ะบอกว่าทำไม่ได้หรอก นะคะอย่าเพิ่งไปฟังเขาเราเชื่อมั่นในตัวเราแค่ไหนแค่นั้นเองถ้าเราเชื่อมั่นในตัวเราเราทำได้ก็เหมือนอย่างอย่างที่พี่เนี่ย ครั้งแรกคนเขาก็บอกว่าเป็นครูอยู่ดีๆเนี่ย ออกมาทำไมอยู่ในสังคมอยู่อย่างนั้นอ่ามีเกียรติอ่ะเป็นครูน่ะใช่ไหมคำว่าเป็นครูมันดูมีเกียรติดูดีแต่ออกมาอย่างเงี้ยก็แค่ชาวนาคนหนึ่งอ่า แล้วทำไมต้องมาทำอยู่ตรงนี้ด้วยก็ก็ความชอบแล้วก็ความใฝ่ของเราที่เราอยากจะเป็นนะคะมันอยู่ที่ตัวเราล้วนๆ
อืม
ไม่ต้องไม่ต้องสนใจคนรอบข้างถ้าเราจะทำสำหรับคนเมืองนะคะฝากไว้ค่ะ
หลายคนบอกว่าการทำเกษตรนั้นต้องอาศัยทั้งศาสตร์และศิลป์ในการจะทำให้ผลผลิตงอกงาม ควบคู่กับใจที่พร้อมจะรับความเปลี่ยนแปลง ดังนั้นการน้อมนำแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง ต่อยอดสู่การทำโคกหนองนาโมเดล ของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวมาใช้จึงสร้างประโยชน์และความสมบูรณ์อันเป็นรูปธรรมให้เกิดขึ้นแก่สวนธาดาแห่งนี้ โคก ซึ่งหมายถึงพื้นที่ที่เหมาะสำหรับการปลูกสวนป่า ไม้ผล ไม้ชั้นกลาง ไม้ชั้นเตี้ย และไม้เรี่ยดิน รวมถึงพืชผักสวนครัวและการเลี้ยงสัตว์ หนอง คือแหล่งน้ำเพื่อใช้ในการเกษตรและแหล่งน้ำสำหรับการปศุสัตว์ นา คือพื้นที่ทำนาทุกประเภท ตั้งแต่นาข้าว นากก นาปอ และอื่นๆ ตามความเหมาะสมของพื้นที่ จึงถือว่าเป็นการจัดสรรพื้นที่ทางการเกษตร เพื่อก่อให้เกิดประโยชน์ได้อย่างสูงสุด
การทำโคกหนองนาโมเดลเนี่ยคำว่าโคกหนองนามันคืออะไรยังไงบ้างคะพี่
โคกหนองนาโมเดลนะคะ ก็คือเป็นการทำเกษตร ทฤษฎีใหม่นั่นแหละค่ะแต่ทีนี้ก็คือมานำมาประยุกต์เป็นโคกหนองนาโมเดลเป็นการทำเกษตรแบบโบราณโบราณนะคะตรงนี้โคกหนองนาโมเดลมันก็จะมีทั้ง นามีโคกนะคะ แล้วทีนี้ก็คือว่าแล้วก็จะมีสวนป่าปลูกผักไว้กินเองนะคะทำนาเองนะคะทีนี้มันก็จะมี ผสมผสานกันหลายอย่างเกษตรทฤษฎีใหม่ตัวนี้ที่เราน้อมนำมาใช้ก็ เป็นเกษตรที่ว่า นำของรัชกาลที่เก้ามาใช้ก็คือปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ
อืม
รวมมาประยุกต์รวมกันแล้วเป็นโคกหนองนาโมเดลนะคะ
ค่ะ
เพื่อที่ว่าทำเพื่อที่จะให้อยู่รอดนะคะตรงนี้ค่ะ
ค่ะ แล้วจากที่พี่ต่ายได้ได้มาเป็นเกษตรกรตอนนี้ก็คือเต็มตัวแล้วล่ะได้มีการน้อมนำแนวทางของเศรษฐกิจพอเพียงของรัชกาลที่เก้ารวมทั้งในเรื่องของโคกหนองนาโมเดลของรัชกาลที่สิบเนี่ย พอเรานำมาปรับใช้แล้วนะสิ่งที่มันเกิดขึ้นที่พี่ต่ายได้สัมผัสนะคะ กับชีวิตทุกวันนี้เป็นยังไงบ้าง
ทุกวันนี้ที่เรานำมาใช้แล้วใช่ไหมคะ เรามีอยู่มีกินของเราเองโดยเฉพาะในยุคปัจจุบันนี้ยุคโควิดนะคะ
ค่ะ
ในบางบ้านเนี่ย ขาดแคลนมากเรื่องอาหารแต่ของเราไม่ขาดแคลนนะคะ เรามีอยู่มีกินเรามีไข่เป็ดนะคะ เรามีแม้กระทั่งนมเรายังมีนมพาสเจอไรส์ของเราเองเรามีนมแพะ ค่ะเรามีอาหารของเราทุกอย่างมีปลาเราเลี้ยงปลาไว้กินเองปลูกผักไว้กินเองตรงนี้นะคะซึ่งตรงนี้ตอบโจทย์เรามากเลยเราไม่ต้องออกไปข้างนอกก็ได้นะคะเราสามารถมีอยู่มีกินในสวนของเรานะคะ แล้ว คือเราสามารถแบ่งปันเพื่อนๆได้แบ่งปันคนภายนอกได้ใครเข้ามาเราให้นะคะ ไปตลาดไปขายของ ขายไม่หมดเราแจกนะคะบางทีซื้อมาเราแถมอีกก็มี
อืม
นะคะ เราเป็นการเกื้อกูล ในทุกๆท่านที่มาหาเราค่ะ
แน่นอนค่ะว่าการที่พี่ต่ายเนาะ ออกมาเป็นเกษตรกรเนี่ยจากคุณครูก็จะได้รับเสียงวิพากษ์วิจารณ์เนาะเอ๊ะจะมาทำไมทำไมไม่ทำตรงนั้นได้มีเกียรติด้วยมาแล้วจะทำได้ไหมตรงนี้พี่ต่ายใช้ใช้ชุดความคิดหรือว่าเปลี่ยนมุมมองอะไรยังไงบ้างคะพี่
พี่ก็จะใช้วิธีการก็คือว่า ทำให้สำเร็จ ให้เขาได้เห็น นะคะ พี่จะไม่ใช้วิธีการโต้ตอบ จะใช้วิธีการทำให้เขาได้เห็นเพื่อลบหลู่คำดูถูกและคำดูหมิ่นของทุกๆคน พอเราทำได้สำเร็จทำให้เขาเห็นแล้วคำพูดเหล่านั้นจะกลับกลายเป็นคำชมแล้วคนเหล่านั้นที่เคยว่าเราเนี่ยที่เคยอันนี้ ว่าเราไว้ที่เคยเขาดูถูกเราไว้เนี่ย เขาก็จะกลับมาชมเชยเรานะคะ ตรงนั้นก็คือว่าแล้วตอนนัดทุกวันเนี้ย ก็จะมีแต่คนคือแบบเขาก็ทึ่งอะที่เราทำได้นะคะเขาทึ่งที่เราทำได้ ตรงนั้นพี่พี่จะไม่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 ได้สนใจเลยว่าโอเคมันมันมันต้องมีอยู่แล้วแม้กระทั่งคนในครอบครัวของเรา จุดใหญ่ๆที่สุดเนี่ยที่เราจะต้องทำให้ได้เนี่ยนะคะฝ่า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  พูดง่ายๆเลยว่าเป็น จุดวิกฤตเลยที่ออกมาปุ๊บเนี่ย แรงต้านทานแรงเสียดทานที่สูงมากคือคนในครอบครัวนี่แหละโดยเฉพาะแม่ พี่ก็ ผ่ามาให้ได้นะผ่ามาจนได้แหละ เพราะว่า ครั้งแรกที่แม่ออกมาเนี่ย แม่ก็ผิดหวังแต่แม่ไม่พูด ไม่ใช่การเงียบแต่เราก็ทำให้แม่ได้เห็นว่าเราทำได้เพราะเราอยากจะมา สื่อสารให้แม่ได้เห็นเราอยากจะมาทำสานต่อในสิ่งที่ตรงเนี้ย ที่เราทำเนี่ยพ่อก็ทำมาตั้งแต่แรก เราก็บอกว่าพ่อก็ทำมาอยู่แล้วแม่ก็ทำมาแต่แม่น่ะเราเข้าใจว่าแม่ไม่อยากให้ลูกลำบาก แต่ตรงนี้มันคือที่ดินของเรา เราต้องกลับมาทำเราต้องกลับมาฟื้นฟู พี่ก็เลยว่าต้องทำให้เขาได้เห็นแล้วเราทำต่างจากคนอื่น ไม่ได้ทำ สวนมันสวนอ้อยเหมือนอย่างที่คนอื่นเขาทำ เราไม่ได้เน้นตรงที่เอาเงินมาเป็นตัวตั้ง เราเน้นตรงที่ว่าเรามีอยู่มีกิน นะ คนเขาก็เลยว่าโอเคเราทำได้เราทำได้สำเร็จ
ค่ะ จากวันนั้นจนถึงวันนี้ค่ะพี่ต่าย พี่ต่ายคิดว่าสิ่งที่มันประสบความสำเร็จ สิ่งที่มันเป็นรูปธรรมแล้วเนี่ย พอใจแค่ไหนคะกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นณปัจจุบันนี้
โอ้ พอใจแค่ไหนพี่พอใจมากๆเลย ตรงนี้พอใจแล้วก็คือว่า อืม คนในครอบครัวเราก็พอใจตัวพี่เองก็พอใจภูมิใจในตรงที่ว่า บางทีก็เออ ทำมาได้ถึงขนาดนี้เนาะเออ ทำ แต่แต่ถามว่ามันมันยังร้อยเปอร์เซ็นต์ไหม มันก็เกือบจะเต็มแล้วเนาะแต่มันก็ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ดีเพราะว่าเราเราก็ทำพัฒนาไปเรื่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆอย่างน้อยๆเราก็ทำให้คนรอบๆข้างเราเนี่ยพึงพอใจไปด้วยไงนั่นคือความสุขของเราอีกอย่างหนึ่งแหละ ทำให้เราพอใจที่ที่แบบว่าเออเราชอบเห็นคนไม่ใช่แค่เราที่มีความสุขคนรอบข้างเราก็มีความสุขด้วยตอนนี้ก็คือพ่อมีทั้งญาติพี่น้องทั้งพี่เราทั้งแม่เรา เขาก็พึงพอใจจากที่เขาแบบเป็นแรงต้านของเราอ่ะเขาก็พอใจเราเราตรงนั้นเราก็พอใจเราทำให้คนอื่นเขา เห็นว่าเออเราทำได้ เรามีอะไรเราก็แบ่งปันเขา ตรงนั้นแหละคือความพอใจของพี่โอเคพี่แบ่งปันเขาไปเขายิ้มบางทีเราให้เขาไปเขาก็ให้เรากลับคืนมา นั่นแหละคือความสุขของพี่ความพอใจของพี่นั่นแหละเลย
พี่ต่ายก็น่าจะถือว่าเป็น สามารถที่จะเป็นแรงบันดาลใจส่งต่อในเรื่องของความคิดต่างๆกระบวนการคิดแล้วก็ในเรื่องของการทำเกษตร ไม่ว่าจะเป็นเกษตรพอเพียงก็ดีโคกหนองนาโมเดลก็ดี อยากให้พี่ต่ายได้ได้พูดถึง เป็นการให้กำลังใจคนที่อาจจะเริ่มมีความคิดว่า วันหนึ่งเนี่ยสักวันฉันอยากจะกลับ มาเขาเรียกว่าอะไรอะ ดูแลผืนดินที่เป็นมรดกของพ่อแม่กลับมาเป็นเกษตรกรกลับมาฟื้นฟูผืนดินให้มันมีชีวิตชีวาขึ้นอีกครั้งค่ะอยากให้พูดถึงแรงบันดาลใจตรงนี้ให้กับคนที่กำลังสนใจอยู่ค่ะ
ตรงนี้นะคะก็คือว่าชักชวน สำหรับคนที่กำลังจะเข้ามาทำ โคกหนองนาโมเดล นะคะ แนะนำได้เลยว่า ถ้าคุณทำตรงนี้ได้เนี่ยเนี่ย ถือว่าความสำเร็จของคุณเนี่ย ที่สุดแล้ว นะคะ แล้วก็การที่เราทำ ตรงนี้มันคือความอยู่รอด ของเราเอง คุณจะ ทำให้ตัวคุณเนี่ยอยู่รอดแล้วคนรอบข้างของคุณเนี่ยก็จะอยู่รอดด้วย นะคะ เพราะว่า ช่วงเนี้ยยิ่งช่วงยุคโควิดเนี่ย ให้เรามองไปได้เลยว่า บางคนนะยิ่งอยู่ในเมืองอะนะคะแล้วก็บางคนที่เขาไม่ได้ทำเกษตรโคกหนองนาโมเดลเนี่ย คือช่วงนี้คือ บางคนเนี่ยเหมือนตลาดปิดเนี่ย มันมันเป็นอะไรที่แบบว่ามันยากมากอะในการที่เราจะแบบออกไปหาอาหาร นะคะเพราะฉะนั้นเราอยากให้คนที่กำลังทำอยู่เนี่ยตอนนี้ ได้เล็งเห็นว่ามันมันมีประโยชน์มาก
มาถูกทางแล้ว
ใช่ถูกต้องมาถูกทางแล้ว เรามาถูกทางแล้วแล้วถ้าเราทำแล้วเนี่ยเราจะมีกินไปตลอดไม่ใช่มีกินอยู่แค่ณตอนนี้เราปลูกป่าเนี่ย คุณแก่ไปเนี่ยคุณก็สามารถตัดป่าของคุณขายได้ นะคะมีสวนป่ามีสวนผัก เราทำปศุสัตว์ด้วยคุณมีอยู่มีกินในที่ของคุณโดยที่คุณไม่ต้องออกไปข้างนอกก็ได้นะคะ เรา บอกได้เลยว่าคนที่กำลังจะทำเนี่ยคุณมาถูกทางแล้วนะคะคุณทำดีแล้ว เอาตัวเองเป็นที่มั่น นะคะเชื่อใจตัวเองเชื่อมั่นตัวเองนะคะฟังแล้วนำมาคิดวิเคราะห์แล้วถึงค่อยแยกแยะออกมาทีละประเด็นทีละประเด็นนะคะว่าอันไหน มันเป็นยังไงอันไหนมันควรทำอันไหนไม่ควรทำดึงสิ่งที่เป็นจุดเด่นของตัวเองออกมาแล้วมาทำ นะคะ แล้วคุณจะสำเร็จ ฟังมาหลายๆคนแล้วเอามารวมกันแล้วมาประยุกต์เป็นของตัวเองนะคะ ตรงนั้นคุณจะทำได้ค่ะ
การน้อมนำแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง ต่อยอดสู่การทำโคกหนองนาโมเดล ของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวมาใช้ ถือเป็นการปรับเปลี่ยนชีวิต และพลิกผืนดินของบรรพบุรุษให้กลับมาอุดมสมบูรณ์ขึ้นอีกครั้ง เมื่อการอยู่ดีมีสุขเกิดขึ้นจากความพอเพียง การลงมือด้วยสองมือและหัวใจที่มุ่งมั่น และวันนี้ได้เห็นผลและพิสูจน์แล้วว่า การทำเกษตรสามารถหล่อเลี้ยงหัวใจและชีวิตความเป็นอยู่ของพี่ต่ายและครอบครัวได้อย่างมีความสุข โคกหนองนา นอกจากเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ทางด้านเกษตรกรรมแล้ว ยังเป็นศิลปะ เป็นแบบฝึกหัดที่ดี ในการที่จะรวมเกษตรที่หลากหลาย ให้มาอยู่ในพื้นที่เดียวกัน ในเวลาเดียวกัน รักษาความหลากหลาย แต่ความหลากหลายนั้นก็เกื้อกูลซึ่งกันและกัน โคกหนองนาความหมายดีอยู่แล้วก็คือเกษตรเพื่อความอุดมสมบูรณ์ เพื่อความอยู่ดีกินดีของประชาชน และชีวิตของพวกเรา เพราะว่าประเทศของเรานี้ไม่หนีเรื่องการเกษตรคือปากท้อง และเป็นชีวิตของเราตามพระบรมราโชบายของรัชกาลที่เก้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานมา ได้รับพระมหากรุณาธิคุณมามากมายในเรื่องของเกษตร ในเรื่องของการพัฒนา อันนี้ก็เป็นการรวมหรือแสดงตัวอย่าง และเป็นตัวอย่างที่ใช้งานได้จริงๆ นำไปใช้ได้ ไม่ใช่เป็นโมเดลที่แสดงไว้ในตู้อยู่คงที่ แต่เป็นโมเดลที่ใช้งานได้จริงๆ นำไปใช้ได้อย่างอ่อนตัว อย่างใช้งานได้จริงๆ แล้วก็หลากหลายได้ โคกหนองนานำความหลากหลายและความอ่อนตัวมารวม เพื่อใช้งานในเรื่องปากท้องและการเกษตรซึ่งเป็นเศรษฐกิจของเรา พระราชดำรัส พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระราชดำรัสเรื่อง อารยเกษตร เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
เอ่อสิ่งที่วันนี้เราได้พิสูจน์แล้วว่ามันสำเร็จแล้วมันทำได้จริงนะจาก แนวคิดจากแนวปรัชญาที่ทั้งรัชกาลที่เก้าทั้งรัชกาลที่สิบเนี่ยพระราชทานมาให้เกษตรกรชาวไทยเนี่ยแล้ววันนี้พี่ต่ายก็นำมาปฏิบัติจนมันเกิดผลจริงค่ะอยากให้พูดถึงความซาบซึ้งใจในสิ่งที่พระองค์ทั้งสองพระองค์ได้พระราชทานให้พี่อะค่ะ
ความซาบซึ้งใจที่ พระองค์ทั้งสองพระองค์นะคะทั้งรเก้าและรสิบเนี่ย ประทานมาให้นะคะ ตรงนี้นะคะคือบอกได้เลยว่า ถ้าไม่มีปรัชญาตรงนี้เกิดขึ้นมานะคะ เออมัน บอกได้เลยค่ะว่า จุดจบของคนเรานี่ก็ไม่รู้จะไปยังไงดีนะคะเพราะว่ามันมันถือว่าเป็นจุดที่ยิ่งใหญ่จริงๆนะคะมันช่วยเหลือและตอบโจทย์ได้ทุกอย่างจริงๆนะคะ มันทำให้เราอยู่รอด ถามว่าทำให้ประเทศอยู่รอดไหมประเทศนี้อยู่รอดได้จริงๆนะคะถ้าคนเรา เข้าใจในคำว่าพอเพียงจริงๆนะคะ คำว่าพอเพียงเนี่ย เราต้องเจาะลึกให้ถึงนะคะต้องเข้าใจให้ได้ มันไม่จำเป็นต้องลงมาทำไร่ทำนาคุณพอเพียงของคุณ คำว่าพอเพียงเนี่ย นะคะมัน มันได้ทำได้หลายอย่าง ไม่ใช่แค่ต้องทำไร่ทำนานะคะ แล้ว สิ่งที่เรานำมา ทำกันทุกวันนี้เกษตรเนี่ย มันทำผิดกันนะคะแต่พอมี เกษตรทฤษฎีใหม่เข้ามาปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเข้ามาเนี่ย มันทำให้ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเปลี่ยนไปนะคะสำหรับตัวของดิฉันเองนะคะเปลี่ยนไปมาก คือมันมันเปลี่ยนชีวิตหมดเลยค่ะ จากที่แบบว่า มันไม่ เราเราเราไม่มีจะกินเราไม่มีจะใช้แต่พอเราได้มาทำนำตรงนั้นมาทำ เราได้เข้ามาสัมผัสจริงๆแล้วเราได้รู้แล้วว่าอยู่ได้จริงไม่ใช่เป็นแค่ เขาเรียกว่ายังไงมโนอ่ะ มันไม่ใช่สิ่งที่มโนขึ้นมาหรือเป็นแค่เพียง สิ่งที่แบบเขียนไว้บนกระดาษเฉยๆอะค่ะ คือคำว่าพอเพียงเนี่ย คำว่าทำเกษตรทฤษฎีใหม่เนี่ยพอได้ลงมาทำจริงๆแล้วเนี่ยมันอยู่ได้จริงมันรอดจริง เราไม่ต้องมีเงินเลยก็ได้ นะคะ สิ่งที่พระองค์ถ่ายทอดมาให้สิ่งที่พระองค์ทำนำมาให้เราเนี่ย นะคะ มันเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ค่ะมันเป็นสิ่งที่ทำให้ คือทุกวันนี้ดิฉันเชื่อเลยค่ะว่าหลายๆคนเนี่ย ได้รู้ซึ้งแล้วจริงๆว่า มันทำให้เราอยู่รอดได้โดยเฉพาะในยุคปัจจุบันนี้ ค่ะ
การเริ่มต้นด้วยการพึ่งพาตนเอง โดยมีการน้อมนำแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง ต่อยอดสู่การทำโคกหนองนาโมเดล มาทำเกษตรอินทรีย์ของพี่ต่ายและครอบครัว นอกจากจะทำให้มีกินมีใช้ อยู่กันอย่างมีความสุขแล้ว ยังสามารถแบ่งปันผลผลิตที่ได้ให้แก่คนรอบข้าง รวมทั้งแบ่งปันแนวคิดและความรู้ต่างๆ ที่พิสูจน์แล้วว่าสามารถทำได้จริงผ่านการลงมือปฏิบัติ เพื่อขยายผลการทำเกษตรในรูปแบบใหม่ จากองค์ความรู้ของบรรพบุรุษที่มีอยู่แต่เดิม จนทำให้วันนี้เรียกได้ว่า โคกหนองนาสามารถสร้างความอยู่ดีกินดี และความสุขได้อย่างแท้จริง
ซึ่งวันนี้นะคะก็สามารถพิสูจน์ได้แล้วค่ะว่าการนำแนวคิดแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้รวมถึงโคกหนองนาโมเดลนำมาประยุกต์ใช้ให้เข้ากับบริบทของพื้นที่ที่ตนเองมีอยู่รวมถึงวิถีชีวิต สามารถที่จะสร้างผลให้เกิดเป็นรูปธรรมมีความสุขมีกินมีใช้มีอยู่แบบครอบครัวของพี่ต่ายซึ่งวันนี้นะคะสามารถที่จะทำให้เกิดผลที่เป็นจริงและสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้เกิดขึ้นกับคนรอบข้างและก็คนในครอบครัวได้วันนี้พี่ต่ายมีความสุขค่ะกับการทำเกษตรที่เหมาะสมกับตนเอง กับโคกหนองนามีกินมีสุข สำหรับวันนี้นะคะรายการแสงแห่งปณิธานหมดเวลาลงแล้วพบกันได้ใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีค่ะ